คุ้มด้วยประหยัดด้วยและที่สำคัญปีใหม่มาก ๆ ด้วยครับพี่พร
อาอา
คือเอกลักษณ์ของ Isuzu เลย
อา
เรียกว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า มีเทอร์โบแล้วแถมประหยัดด้วย
มี Multi มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า บลูทูธมาให้ด้วยโอ้
อา มี Cruise Control มาให้ด้วย
โห
แล้วก็คือตัวเบรกมือไฟฟ้า
ใช่ อ่า
อา มาแล้วไมล์แค่
ใช่
สามหมื่น พี่ว่า
โอ้โห
คุ้มสุด ๆ ไปเลยเนาะ
คุ้มแล้วฮะ MU-X ราคาดีโคตรคุ้มครอบครัวโคตรชอบ
กับ All New ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสาม
พบกับคู่ซีซูโม
พบกับ Sumo
อ่า ก็บอกเลยฮะว่าอันนี้เป็นรถที่การ์ดชอบมากนะครับ
อ่า เรียกว่าเป็นติ่งเลย ติ่งเลย
อ่า เป็นติ่ง fanboy อ่ากับ
อ่ากับคันนี้เนาะอ่า
ใช่ MU-X คันนี้เลยฮะ
อ่า
เรียกว่าแบบคุ้มด้วยประหยัดด้วยและที่สำคัญปีใหม่มาก ๆ ด้วยครับพี่พร
อ่า เรียกว่าแบบว่าเหมาะกับทุกการใช้งานด้วยเนาะ
อ่า ใช่ สายลุยสายเที่ยวสายครอบครัวใช้ได้หมดนะฮะ
อ่า อ่า เป็นรถ พี พี วี ที่ยอดฮิตแหละ ปรับโฉมมาแล้วเป็นตัว All New แล้ว
ใช่ เป็นเครื่องพันเก้า
อ่า เรียกว่าแบบว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรถแบบว่าเครื่อง
ครับ
หนึ่งจุดเก้า แต่ว่าเครื่องก็แบบว่าแรงเนาะ
ใช่ เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power แล้ว
อ่า โอเค
แรงด้วย มีเทอร์โบด้วย ประหยัดด้วย เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าอ่า
อ่า อ่า โอเค มานะ
อามาพี่พรนี่บอกเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power แล้ว
อ่า
ก็คือจะได้ฝาดำตัดน้ำเงินเงี้ย คือเอกลักษณ์ของ
อ่า
Isuzu เลย
อ่า
เรียกว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า มีเทอร์โบแล้วแถมประหยัดด้วย
อ่า ก็คือ
รักโลกด้วย
สำหรับคนที่แบบว่ากลัวว่าแบบเฮ้ยแบบเป็นพวกแบบรถ
ใช่
เอ่อตัว
อ่า
MU-X เนี่ยถ้าเป็นเครื่องแบบ
ครับ
เอ่อ รุ่น สามพัน เนี่ยมันจะกินน้ำมันหน่อยเนาะ
อ่า
สำหรับคนที่แบบว่ากลัวกินน้ำมันก็จะมาฮิตเอาตัวนี้เลยที่เป็น
ใช่ อ่าเขาทำมาว่าประหยัดแต่แรงขับแรงม้าเท่าเดิมเลยนี่ฮะพี่พรดูแบบเครื่องใหม่มาก
หนึ่งจุดเก้า อ่าโอเค เอ้ยแบบเหมือนแบบ
เนี่ยเดี๋ยวอุบไมค์ไว้ก่อน
เอ้ยเหมือนแบบมือหนึ่งเลยอ่ะเออดูสภาพแบบใหม่กริบมากเลย
อุบไมค์ไว้ก่อน ใช่หูแบบกิ๊บกิ๊บเลย อ่า ไม่พอเดี๋ยวการ์ดพาดูโฉมข้างนอกด้วยอ่า
อ่าโอเค มาเรียกว่าแบบว่าพอ พอเขาปรับโฉมใหม่แล้วพี่ว่ามันสวยขึ้นเยอะมากเลยเนาะ
ครับ อ่า ตัวนี้ได้เป็นขาวมุกแล้วนะฮะดูกระจังหน้าครับพี่พรโอ้โห
อ่า อ่า เออ
ดำ piano black
อ่า
นะฮะ ตัดกับเส้นสายที่เขาทำมาแบบใหม่ ตัวนี้โฉมเดียวกับห้างเลยนะที่เราได้มาเนี่ย
เออ อ่าก็เรียกว่าโฉมเดียวกับมือหนึ่งเลยเออ
ใช่ ใช่ก็มีโครเมียมตัดด้วยนะ
อ่าก็คือพี่ว่าแบบถ้ามันเป็นโฉมเก่ามันยังรู้สึกเป็นแบบเหมือนแบบรถกระบะอยู่
ครับ ใช
แต่พอ่เขาปรับโฉมมาแล้วเนี่ยแบบว่าโฉบเฉี่ยวมาก ดูสปอร์ตขึ้นเยอะมากเลยเนาะ
อืม ใช่หรูหรามาเห่าอ่าดูไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ
อ่า โอเค อ่า
ไฟตัดหมอกก็ได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วโหเดี๋ยวดูด้านข้างอันนี้จ้าบสุด
โอเค อ่ามา
อ่าหุย
อ่า
จ้าบโบราณไปปะ ไม่แล้วเขาเรียกว่าด้านข้างเนี่ยดุดันมากนะฮะดูพี่พร
อา
ได้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว
อา
ตัวนี้เขาทำดำมาให้จากโรงงานนะฮะ
อา โอเคเรียกว่ารมดำมาแล้ว
อ่าเป็นโห
เท่ากับโฉมเนี่ยเนาะ
ใช่
ที่มันแบบว่าดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น
อ่า
ดูสปอร์ต แล้วก็สีขาวก็เป็นสียอดฮิต
ใช่ดูความสูงนี่ใหญ่มากฮะเอ
อ่าตัดดัง อา โอเค
อใช่แล้วนี่เขาก็ให้ลิฟต์มาตัวหนึ่ง
เอ๊ย ไม่ใช่บันได
อะไรฮะบันไดนะเออให้บันไดมาขึ้นรถอีกนะโหนี่ฮะ
เออ อา อา
โอ้เรียกว่ายาวใหญ่แล้วแบบโอ้โห
อาเรียกว่าคนที่แบบว่าชอบแบบว่าขับลุยไปต่างจังหวัดเข้าสวน
ได้ไปคุ้ม ใช่
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
อา
ใน
โอเค
ที่มาของไฟท้ายแบบ แอล อี ดี พี่พรบอกโอ้โห
อา อันเนี้ยเรียกว่าคนรอคอยเลยที่แบบพอเขาปรับโฉมแล้ว
ใช่
แบบท้ายก็แบบสวยขึ้นโฉบเฉี่ยวขึ้นเนาะ
เออ ใช่ หมดยุคแล้วนะที่แบบโอ้โหรถใหญ่แต่ว่าดูธรรมดา
อา
อันนี้ได้ความหรูหราอีก
มาค่ะ มาดู มาดูก่อน ก่อนเข้าข้างในนี่พี่จะชอบตรงมือจับมาก
อ่า
อา เรียกว่าเขาแบบว่ามีชุดแต่งของ MU-X เนาะ ก็คือเป็นดำแดงเนี่ย ทำให้แบบดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวแบบว่าคิ้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาก็มาเรียบร้อยแล้วเนาะ อา เรามาดูข้างในกันดีกว่านะ
อ่านี่มานั่งรอแล้วฮะ
อา ก็คืออันเนี้ย ได้เบาะหนัง อาได้เบาะหนังดำเนาะ
โอ้โห
ก็แล้วก็เดินด้ายขาวมาตัดทำให้แบบว่าดูแบบว่าสปอร์ตมากขึ้นเนาะโฉบเฉี่ยว
ใช่ ใช่โห
อา โอเค ใช้งาน
สวย
เรียกว่าแบบเข้ามาข้างในนี่แบบกลิ่นใหม่ยังอยู่อะพี่การ์ด
ใช่ฮะเออ
เออ แบบว่าดูใหม่มากเนาะ แล้วก็อันเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Active ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
แต่ว่าฟังก์ชันอะไรเขาก็มาครบแล้วนะคะ
อืม
ก็คือเนี่ย อา โอเค พวงมาลัยเนี่ยเป็น เอ่อ มี Multi มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่า บลูทูธมาให้ด้วยโอ้
อา มี Cruise Control มาให้ด้วย
โห
แล้วก็คือตัวเบรกมือไฟฟ้า
ใช่ อ่า
อา มาแล้ว มี Auto Hold มาด้วยนะคะ
โอ้โหมีให้ครบอย่างกับรถยุโรปรถเก๋งไปแล้ว
อา โอเค แล้วก็คือมี Idling Stop มาให้ด้วย
อ่า
ก็คือแบบว่าถ้ากดตรงนี้ก็คือเวลาที่แบบว่าเอ่อ รถติดอ่า
รถติด อ่า
มันก็จะแบบว่าหยุดให้ ก็คือช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกเลยนะ
ใช่ โอ้โห ได้เครื่องประหยัดแล้วมีระบบมาให้อีกโอ้โห
อืม ใช่ เรียกว่าแบบว่าสำหรับยุคนี้เลยเนาะ
ครับ
ก็คือคนที่แบบว่าใช้
อ่า
พี พี วี บางทีรู้สึกว่าแบบว่าฟังก์ชัน อะไรอย่างเงี้ย มาไม่ครบ แต่คันนี้จัดเต็มมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่ หมดยุคอย่างนี้แล้วหมดยุคอย่างนี้แล้วอ่า
อา โอเค หรือว่าถ้าสมมุติว่าสำหรับคนที่แบบว่าเป็นแบบว่า เอ่อ อยากจะขับลุยด้วยอะเนาะ
ครับ
ต้องขับต่างจังหวัด ต้องลุยสวนลุยอะไร แต่ก็อยากได้แบบว่า
อ่า
ใช้ในครอบครัวด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือผู้หญิงอย่างพี่อย่างเงี้ย
อ่า
ขับอย่างเงี้ย โอ้ ก็คือเรียกว่าแบบฟังก์ชันอะไรมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ แต่บอกฮะคันนี้เป็นขับสองแต่ว่ามีระบบโอ้โหช่วยใน
อา
ขึ้นนงขึ้นเนินขึ้นเขา
อา
นะครับตัวกันสะบัดให้ วี เอส ซี มาให้อีกเออนี่หน้าจอเปลี่ยนมาเหรอพี่พร
อาโอเค เอ๊ย ไม่ นี่หน้าจอแบบจากโรงงานเลย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ตให้ดูก่อนนะคะ
อ่า
อา มาเรา เรามาดูหน้าจอกันดีกว่าเนาะ ก็คืออันเนี้ยคือเรียกว่าแบบว่าหน้าจอจากโรงงานเนี่ย
โอ้
แต่คือเขาก็มาครบแล้วนะคะ
อ่า
อา
โอ้โฮมีโหมดภาษาไทยให้ด้วย
อา ก็คืออันเนี้ยสำหรับ เอ่อ คนที่ใช้เนาะ เอ่อ มันมาแบบ Apple CarPlay มาแล้วนะ อา เรียกว่าแบบว่า
ไม่ต้องไปแก้อะไรแล้ว
อา ไม่ต้องแบบว่าเปลี่ยนหน้าจอสามารถที่จะเชื่อมแบบตัว
เชื่อมได้เลย อา
Apple CarPlay หรือว่า Android ก็เชื่อมมาได้เลยสามารถที่จะเชื่อมแบบไร้สายได้เลยนะคะ
โอ้โฮ อา โอ้โฮ สะดวกจริง
อา แล้วก็อันนี้คือมี
ๆ
เอ่อ แอร์ มีแอร์ข้างหลัง ก็คือเรียกว่าแบบว่า คือสมมุติว่าวันไหนที่เราใช้คนเดียวอะเราก็อาจจะแบบว่าไม่ต้องแบบว่าเปิดแอร์ข้างหลังได้นะ
ครับ อา
ปรับได้ มีแบบว่าระบบปรับไฟหน้าได้ด้วยนะคะ ปรับระดับไฟหน้าได้ด้วย
อ๋อ ได้หลายระดับเลย
อา ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเบาะข้างหลังกันนิดหนึ่งเบาะหลังเนี่ยก็คือเป็น
อา
เขาเรียกว่าเป็นการแบบพับเบาะแบบจังหวะเดียวอา
ครับ
แบบเพาะ พับง่ายมาก ปึ๊บ
ผู้หญิงก็ทำได้
อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ขอโทษ <laughs> อา
อา อา ขึ้นสบายเลย
ใช่ ก็คือเรียกว่าแบบว่าสำหรับแบบ เอ่อ เวลาที่เราต้องมีผู้โดยสารหลายคน
ครับ
แล้วต้องเข้าข้างหลัง อย่างเงี้ยเออ
อืม
มันแบบพับจังหวะเดียวเลย ไม่ต้องยกหลายสเต็ป แล้วก็เป็นการปรับเบาะแบบ สี่สิบหกสิบ ด้วย
อาได้ซ้ายขวา
อา สำหรับขนคนอา
อา
สำหรับวันไหนเราเน้นขนคน อา ก็นั่งแบบนี้ อา มีที่เท้าแขน
มีที่เท้าแขนให้
อา
แต่แอบเห็นอะไรเนี่ย ขอดึงหน่อยได้ไหม
อา เป็นที่วางแก้ว
อะไร เย
เอ็
ด นั่น
อ
วางแก้ววางกาแฟได้เลย
บอกแล้วว่าแบบสำหรับแบบ
ใช่
สายที่แบบ เฮ้ย อยากขับลุยขนของก็ได้ขนคนก็ดีเนาะ
เออ ใช
แล้วก็อันนี้คือจริง
่
ๆ มีปรับแอร์ มีปรับแอร์อิสระ
อ๋อ ข้างหลังก็ control เองได้ด้วย
ใช่ๆข้างหลัง control เองได้
คนขับครับหนาวไป
อา
อา ไม่ต้องแล้วเออ
ไม่ต้อง อา
ฉันปรับเองเลย
ใช
ไอ้ ไอ้ไอ้นี่เบาะมันขาดเหรอพี่พร
่ ไม่ใช่
อะไรอะ
อา อันนี้เขาเรียกว่าแบบ นี่ไงสายครอบครัวมี ISOFIX มาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อใส่คาร์ซีต
อาสำหรับ อา ติดตั้งคาร์ซีตอา
โอ้โฮ
อามาดูข้างหลัง
ขอดูท้ายหน่อยพี่พร
อา ได้เลย
อา
อา มา อา ก็เรียกว่าข้างหลังเนี่ยก็ เอ่อ กว้างขวางเนาะ
ใช
สามารถที่จะแบบ
่
สำหรับคนที่แบบว่า เอ่อ ช่วงไหนที่อยากจะขนของ
อาขนของด้วย
อา เราสามารถพับเบาะหลังเนาะอึ๊บ
ใช่ อันนี้หมดสมัยเรื่องแขวนเบาะไปแล้วเนาะ
อา
ไม่ต้องใช้แรงเลย
อา แบบว่าเรียกว่าพับเรียบไปเลยอา
ใช่
ขนของได้เยอะมากเลยจริง ๆ หรือว่าสำหรับบางคนเนี่ย
ใช่
วันธรรมดา อย่างเงี้ยอาจจะเอาไปแบบ
อะฮะ
เอ่อ ขับขนของ
อา
อ่าใช้ทำงานอา
อาชีพเสริมอา
อาใช่
หรือแม่ค้าออนไลน์พวกเนี้ย
อา ใช่ แต่ว่าสามารถเอาไปขับรับผู้โดยสารก็ได้ด้วยนะ
ใช
อ่า โอเค
แต่เมื่อกี้การ์ดเปิดนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวเนี้ยรถ เจ็ด ที่นั่งแบบเนี้ย ฝาท้ายเบามากเลยอะ
เออ อา
ใช่ ผู้หญิงไม่ต้องใช้แรงเลยอะ
เออ เมื่อก่อนแบบอาจจะรู้สึก เฮ้ย มันเหมือนกระบะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช
แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าแบบปรับโฉม
่
ปรับ ฟีเชอร์ มาให้สามารถที่จะใช้ได้อเนกประสงค์แล้วเนาะ
อา โอ้โฮ ทั้งสวยทั้งเท่ ครบครันขนาดนี้ปีใหม่ด้วย
เออ
เดี๋ยวบอกราคาหน่อยพี่พร
อา โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่าเนาะ
อา ใช่ อ่ะพี่พรฮะ เจ้าตัว All New ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า Active ปี สองพันยี่สิบสาม นี่ ราคาเพียง เก้าแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฮะ
เรียกว่าคุ้มสุดๆ ได้โฉมเดียวกับป้ายแดงเนาะผ่อนเบาๆแค่
ใช่ ใช่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นฮะ
อ่าราคาแค่นี้กับไมล์แค่
อ่า ใช่
สามหมื่น พี่ว่า
โอ้โห
คุ้มสุดๆไปเลยเนาะ
คุ้มแล้วฮะ
อ่าเรียกว่าถ้าใครสนใจเนี่ย
ใช่
แวะเข้ามาดูรถลองขับรถกับเราได้ที่
ใช่ Sumo Car ครับ อยู่ที่อ่อนนุชแปดสิบฮะ ติดกับโลตัสเลยนะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครสนใจนะคะยังไงก็เข้ามาถ้าไม่สะดวกที่จะเข้ามาดูรถเนี่ยทักได้ทุกช่องทางของเราเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
มาง่ายๆครับ อ่า
YouTube นะคะหรือว่า
อ่า
TikTok นะคะหรือว่าถ้าสนใจก็
ครับผม
add line มาหรือว่าทักเข้ามาทางเพจ Facebook ของเราได้เลยนะคะเข้ามาทักข้อความได้เลยมีน้องแอดมินรอตอบอยู่ยี่สิบสี่
อ่า ใช่
ชั่วโมงเลยนะคะ
ใช่ฮะ เราดูแลท่านนะ แล้วก็โอ้โห อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อเราได้ที่ Sumo Car เราทั้งจัดไฟแนนซ์ไปถึงที่
อ่า
ส่งฟรีถึงที่ด้วย
อ่าโอเคยังไงทักกันเข้ามานะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็
อ่า ครับผม
Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็อยากดูรถอะไรฝากคอมเมนต์ทีนะฮะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะ
อ่า
เราจะมารีวิวแบบอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์แล้วมีรถอะไรอัปเดต เราก็จะมาให้ดูอย่างนี้แหละ
อ่า
นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับกับคู่ซีซูโม
ซูโม่่